โอเคครับนี่เป็นการซ้อมครับ ซ้อมแล้วก็ฝึกนกไม้ครับนี่เป็นนกสายป่าด้วยครับนกต่อสายป่า ใช้เลยก็บ่หลายหรอกครับสิบกว่าโตนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นนกต่อมาจากแถวภาคอีสานครับผมเอามาจากบ้านแหล้วครับ ผมจะเอามาฝึกเล่นสายไฟครับนกตัวนี้เป็นสองกุ๊กสองกุ๊กแกมครับ ผมจะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข่าสายไฟได้ครับ สายป่านี่โอเคเลยครับใช้เลยบ้านนอกสิบกว่าโตนี่ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกไปเรื่อยๆรอให้มันออกสายป่าได้ครับเออสายสายเมืองได้ครับ เดี๋ยวผมจะล่องออกเทสให้เบิ่งครับว่าจะจับใช้เลยได้บ่ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันครับ